สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ Care Bears ช็อกโกแลตบิสกิต ICS ตาไอโอร่านะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับเซที่ซื้อมาเพราะว่า12 บาทนะจ๊ะ แค่นี้อะไรเล็กๆแค่นี้12 บาทเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมี แป้งสาลี นม กลูเตน แฮนเซนัทและ ถั่วเหลืองใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะและตัวนี้นะครับเป็นขนมนะครับดังนั้นเราควรบริโภคแต่น้อยแล้วออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ ก็มาแกะกันเลยจ้าตึ๊ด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 นี่เฮ้ยโอเคได้นะได้นะนี่จ้า โอเค เฮ้ยขอบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครกินขนมยุโรปนะครับเราจะเจอนะครับขนมที่มันเป็นแบบลักษณะเงี้ยคือข้างหน้าเนี่ยทำเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยก็นะครับเป็นบิสกิตแผ่นอย่างนี้นะจ๊ะซึ่งนะครับขอบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาเหมือนกันนะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นกล่องนะมันก็กล่องหลักร้อยไงอันนี้เขาก็ทำให้แบบว่าราคาเข้าถึงง่ายนะครับอันละ12 บาทมาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะเฮ้ยโอเคนะเฮ้ยการเก็บรายละเอียดเขาดีนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยละเอียดดีแต่ได้พูดตรงนะครับว่า เพราะใครเคยกินอ่ะ ใช่จริงด้วย ถ้าใครเคยกินของยุโรปครับอย่างแรกคือ บิสกิต กับ ช็อกโกแลตมันจะหนากว่านี้แต่รสชาติใกล้เคียงกันมากนะครับในเรื่องของช็อกโกแลตเพียงแต่ว่าเนี่ยเพราะพี่ยังเคยกินในของนี้ไงที่มาจากพวกยุโรปนะครับเคยกินเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นช็อกโกแลตนะครับมันจะหนากว่านี้นะครับและบิสกิตก็จะมีความหนากว่านี้นิดนึงนะครับก็ แต่ ถ้าเทียบกับราคานะ ถือว่าทำได้ดีมากเพราะว่า รสชาติช็อกโกแลต ทำได้เข้มข้นนะครับเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มข้นนะแล้วก็ เน้นความเป็นช็อกโกแลตดังนั้นจะไม่ออกโทนหวาน ซึ่ง ในส่วนของช็อกโกแลตทำได้ใกล้เคียงมากแต่ ถ้าใครเคยกินของยุโรปแล้วพี่อันจะรู้นะว่ามันจะหนากว่า บิสกิต แผ่นมันก็จะ ใหญ่กว่านะครับแล้วมีความกรอบกว่านะครับ ก็ถ้าถามว่า ไอ้ของยุโรปโดยตรงดีกว่าหรือเปล่าก็พูดตรงๆนะมันดีกว่าเพราะว่ามันแพงกว่าด้วยของทุกอย่างตามราคานะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ย12 บาทให้ผ่านมากๆนะครับใกล้เคียงมากใกล้เคียง 90% น่ะแต่ของเขาก็ตามราคานะครับเนื้อช็อกโกแลตเนี่ยสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงกันได้ 90% เลยเป็นแต่ปริมาณเนี่ยมันจะไม่สู้กับไอ้ของที่มาจากยุโรปโดยตรงนะครับแล้วก็บิสกิตเหมือนกันถ้าเกิดทำมาจากยุโรปโดยตรงนะครับมันก็จะมีความกรอบอะไรมากกว่านี้นิดนึงแต่เทียบกับราคาถือว่าผ่านได้ผ่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งประทับใจคือช็อกโกแลต ใกล้เคียงกับยุโรปที่แม่งกินมากแต่บิสกิตเนี่ยก็ยังเหมือนกับเอเชียบ้านเราเดี๋ยวนี้นะครับยังไม่มีความใกล้เคียงกับไอ้ของตัวนั้นน่ะเฮ้ยแต่ประทับใจช็อกโกแลตแหมถ้าเกิดได้ช็อกโกแลตแผ่นใหญ่กว่านี้นะครับแล้วแบบ หนากว่านี้กับบิสกิตที่ดีกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเฮ้ยสู้ของมาจากยุโรปได้เลย โอเคครับเป็นจบการรีวิวคลิปนี้เป็นที่นี้จ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ